สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเวอร์วังอลังการไปเลยครับวันนี้นะครับวันนี้เชฟแต่งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจนี้เพจเดียวครับครัวแต่งศรีมณีเด้งนะครับเพื่อนๆคือเพจนี้นะครับเราได้สอนทำไส้ขนมจีบไปแล้วแล้ววันนี้คือบางคนบอกว่าให้สอนการเลือกซื้อแผ่นแล้วก็การตัดแผ่นเวลาห่อแผ่นเกี๊ยวครับวันนี้เชฟก็จะมาสอนการตัดแผ่นเกี๊ยวครับเราได้แผ่นเกี๊ยวมาคือแผ่นกลมๆเนี่ยบางคนไปซื้อแผ่นสำเร็จที่เป็นแผ่นกลมๆเลยมันใช้ได้แต่ว่ามันจะหนามันจะไม่อร่อยครับเราจะใช้แผ่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเรามาตัดเอาเวลาตัดนะครับเพื่อนนี่เราก็ตัดไปทางนี้เลยเราใช้มีดคมๆครับเราตัดแค่มุมนะครับเพื่อนไม่ต้องตัดให้มันตัดแค่เป็นสี่มุมครับเนี่ยแล้วเราเวลาตัดเสร็จนะครับเราต้องรีบเอาใส่ถุงพลาสติกไม่งั้นก็ใส่กล่องพลาสติกนะครับอย่าให้ลมเข้านะครับเราตัดไว้ทีเดียวเลยนี่เห็นไหมครับเราจะเอาขนาดเท่าไหร่จะเอาเล็กกว่านี้เราก็ตัดให้มันลงไปเล็กกว่านี้แต่เชฟเอาขนาดนี้นะครับเพื่อนแล้วเศษพวกนี้เราก็ทิ้งนะครับถ้าเกิดใครจะแผ่นเอาเศษปลายๆเนี่ยไปทอดกินก็ได้ครับแต่ว่าที่ร้านนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเราก็เอาทิ้งไปนะครับเพื่อน นี่ตัดอย่างนี้นะครับเพื่อนตัดเนี้ยตัดไปให้หมดทีเดียวครับเวลาห่อจะได้ง่ายนะครับเพื่อน นี่เวลาตัดเนี่ยเห็นไหมตัดเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมจากแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วแผ่นเนี่ยดูแผ่นนะครับเพื่อนเดี๋ยวเชฟจะให้ดูแผ่นแผ่นมันจะบางครับเพื่อนๆนี่แผ่นมันจะบางเวลานึ่งเนี่ยมันจะอร่อยถ้าเกิดเอาแผ่นกลมไปซื้อที่สำเร็จเลยเนี่ยมันง่ายจริงแต่ว่ามันไม่อร่อยครับเพราะว่าแผ่นมันจะหนานะครับเพื่อนๆนี่เราก็ต้องดูยี่ห้อเกี๊ยวด้วยเนี่ยคือทางวอชิงตันดีซีทางเวอร์จิเนียจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับเพื่อนๆเราก็สั่งเอายี่ห้อที่มันแบบว่าบางๆครับเดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูเสร็จเดี๋ยวจะมาห่อให้ดูนิดนึงว่าเนี่ยเวลาห่อเสร็จแล้วมันจะสวยแล้วก็น่ากินนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจนี้เพจเดียวครับครัวแต่งศรีมณีเด้งแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องทาง YouTube ไปเชฟด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับเชฟจะได้มีสูตรดีๆต่อไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับ บางคนบอกให้เนี่ยคือเชฟก็มาสอนหมดทุกอย่างคือบอกหมดไม่มีกักสูตรเพจนี้เพจเดียวครับฝาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูครับนี่เราตัดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะครับเราก็ผูกถุงไว้เดี๋ยวเราตัดให้เสร็จนะครับเรามาสอนเรามาดูเนี่ยถ้าเกิดแผ่นบางเนี่ยเวลาห่อเนี่ยมันจะสวยมากแล้วก็เวลานึ่งออกมาเนี่ยมันจะแบบกินแล้วมันจะไม่กัดโดนแป้งมันจะไม่หนาเกินไปเนี่ยเวลาห่อนะครับ แล้วเชฟมีคลิปการห่อไปแล้วครับนี่แต่ว่าวันนี้ห่อให้ดูเฉยๆว่าเวลาหมักหมูเสร็จเนี่ยนี่เห็นไหม เราห่ออย่างนี้ครับเพื่อนๆ ใครจะใส่แครอทใส่เนื้อปูแปะข้างบนก็ได้แต่วันนี้เชฟใส่แครอทครับเอาแครอทเนี่ยไปปั่นเห็นไหมครับแล้วเวลานึ่งมาเนี่ยมันจะสวยงามครับเพื่อนๆเนี่ยใครจะไม่ใส่ก็ได้นะเนี่ยแค่นี้ครับเพื่อนๆเราจับเวลาจับมาดูอีกทีดูช้าๆครับเพื่อนๆดูช้าๆครับนี่ ตักมาเอาลูกพอคำนะครับเพื่อนๆ ถ้าลูกเล็กเกินไปมันก็กัดแล้วไม่อร่อยนี่เห็นไหมเราจะจับให้ได้8จีบ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8เสร็จแล้วเราก็เนี่ย2นิ้วชี้ครับรวบไปแล้วเห็นไหมครับมือนิ้วนางเชฟจะดันข้างล่างครับดันข้างล่างขึ้นมาเนี่ย ดันข้างล่างเอานิ้วก้อยกับนิ้วนางเนี่ยดันตูดเพื่อที่จะให้มันหยุดให้มันแบบว่าไม่ เขาเรียกอะไรไม่ให้มันติดให้หมูมาติดกับแผ่นนะครับเพื่อนไม่ต้องทาแป้งไม่ต้องทาเลยเพราะแผ่นถ้าเกิดทาแป้งไอ้ทาน้ำหรือทาไข่เนี่ยมันจะทำให้แผ่นพองนะครับเพื่อน โอเคนะครับเพื่อนสำหรับคลิปการสอนตัดแผ่นเกี๊ยวการเลือกแผ่นเกี๊ยวครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเชฟเรามาบอกให้ครับสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ในครัวร้อนมากเชฟเลยต้องแบบรีบทำรีบห่อครับเนี่ยเอาน้ำมาเอาชุบน้ำแข็งเย็นๆนะครับมาไว้ที่คองั้นร้อนมากตอนนี้โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย